CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับ กับวิธีการตั้งค่า Google Chrome ให้กรอกข้อมูลอัตโนมัติบน Windows 10 และ Windows 11 ได้ง่ายๆครับสำหรับใครที่ใช้งาน Google Chrome อยู่นะครับและต้องการให้ Google Chrome เนี่ยช่วยกรอกข้อมูลอย่างเช่น ข้อมูลรหัสผ่านใช่ไหมครับหรือกระทั่งระบบการจ่ายเงิน หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่อยู่นะครับเผื่อบางครั้งเนี่ยเราต้องสมัครในการแพ็กเกจต่างๆนะครับหรือการเข้าไปสมัครข้อมูลต่างๆเนี่ยแทนที่เราต้องมาเสียเวลากรอกใช่ไหมครับก็ให้ระบบของ Google Chrome เนี่ยบันทึกไว้แล้วก็กรอกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการกรอกข้อมูลอัตโนมัติบน Google Chrome กันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งค่า Google Chrome กรอกข้อมูลให้อัตโนมัติบน Windows 10 และ Windows 11 ครับเริ่มต้นง่ายๆก็คือเข้ามาที่ Google Chrome ครับเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนแล้วมาที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับจุด 3 จุดนะครับกดเข้าไป กดมาที่การตั้งค่าครับการตั้งค่าด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับมาที่ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีแถบด้านซ้ายมือนะครับถ้าเกิดย่อแบบนี้ก็จะมีแถบด้านซ้ายมือ ถ้าเกิดขยายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มาที่หัวข้อการป้อนข้อความอัตโนมัติและรหัสผ่านครับการป้อนข้อความอัตโนมัติและรหัสผ่านตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นจะมี 3 หัวข้อให้เราเลือกครับหัวข้อแรกนะครับก็คือเครื่องมือในการจัดการรหัสผ่านนะครับอันนี้ก็คือกดเข้าไปได้เลยครับอันนี้ก็คือสำคัญเกิดพวกรหัสผ่านอีเมลล็อกอินนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับก็คือกดเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็มาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับสำคัญก็คือเสนอให้บันทึกรหัสผ่านเนี่ยก็คือหมายความว่าเราต้องกดตรงนี้เปิดไว้ก่อนเพราะว่าเรากรอกรหัสผ่านปุ๊บมันจะได้จำค่าไว้นะครับแล้วก็เลือกในการเสนอการสร้าง passkey ให้นะครับอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ก็ได้ครับหรือไม่เลือกใช้ก็ได้ครับแล้วก็อย่างนึงก็คือนี่ครับลงชื่อเข้าใช้โดยอัตโนมัตินะครับลงชื่อเข้าใช้โดยอัตโนมัติก็คือเราสามารถกดเข้าไปเลย แล้วก็พอเรากดเข้าไปปุ๊บระบบจะทำการลงชื่อเข้าใช้โดยอัตโนมัติ เราสามารถเลือกได้นะครับและอันนึงก็คืออันนี้พี่ก๊อฟชอบใช้ก็คือ ใช้ในการยืนยันรหัสผ่านผ่านวิดีโอฮัลโหลก็คือการยืนยันรหัสผ่านตัวเครื่องอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถเลือกเปิดปิดตรงนี้ได้เลย นี่คือเราสามารถไปตั้งค่าตรงนี้แล้วเราก็สามารถเวลาเรากรอกข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆ การล็อกอินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Google หรือในตัวของอีเมลนะครับ คือถ้าเกิดเราล็อกอินล็อกเอาท์ออกปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการกรอกข้อมูลให้โดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ การเข้าอย่าง Lazada นะครับ หรือ Shopee เนี่ยก็จะทำการล็อกอินให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็คือเราตั้งค่าไว้ในเรื่องของรหัสผ่านในเรื่องของการล็อกอินใช่ไหมครับ อีกอันนึงกลับไปครับ กดกลับไปนิดนึงนะครับ back กลับไปนะครับ ปิดตรงนี้หน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ กลับมาที่หัวข้อนี้ครับ ก็คือ วิธีการชำระ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ครับกดเข้าไปนะครับเนี่ยฮะเราสามารถบันทึกการชำระได้ด้วยนะครับพอบันทึกไปปุ๊บเนี่ยก็คือพอเรากรอกข้อมูลที่ต้องชำระเงินนะครับในการใช้จ่ายในการจ่ายเงินเนี่ยระบบก็จะทำการเนี่ยเสนอข้อความที่เราเคยบันทึกไว้นะครับแล้วก็เรื่องของรหัสในส่วนของบัตรนะครับเนี่ยจะมีการเมมไว้ว่ามีบัตรอะไรบ้างนะครับแล้วเราสามารถเพิ่มได้ด้วยกดเพิ่มปุ๊บเราก็สามารถใส่บัตรเข้าไปเพิ่มได้ ระบบ Google ก็จะแนะนำในส่วนของหมายเลขบัตรนะครับชื่อเรานะครับหมายเลข CV ข้างหลังนะครับเนี่ยเราวันหมดอายุนะครับให้เลยโดยอัตโนมัติทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือการตัดชำระนะครับ มาที่ที่อยู่และอื่นๆนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่มีประโยชน์เหมือนกันเผื่อบางครั้งเนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลที่อยู่นะครับแล้วก็ชื่อเรานะครับกดเข้าไปแล้วมันก็จะสามารถ เนี่ยครับเปิดให้กรอกโดยอัตโนมัติ คือบันทึกปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็กรอกโดยอัตโนมัติ มันก็จะนำเสนอว่าเมื่อเราต้องการกรอกข้อมูลชื่อที่อยู่ของเรานะครับ มันก็จะทำการนำเสนอให้โดยอัตโนมัตินะครับทำให้เราประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือขั้นตอนในการกรอกข้อมูลนะครับโดยอัตโนมัติจากผ่าน Google Chrome นะครับที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ